ละทุกคนเราเจอบ้านแวมไพร์เก่าแก่แล้ว เผาพวกมันซะ อย่าให้มันเหลือออกไปใช้ชีวิตได้ นานมาแล้วที่มีพวกแวมไพร์และหมาป่าที่อาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ฉันจะจัดการพวกมันให้หมด เพราะว่ามันกินน้องสาวของฉัน
โอ้ยไม่ไหวแล้วย่าจะตายอยู่แล้วเนี่ย
และนี่คือเรื่องราวของแวมไพร์กับหมาป่าที่พวกผมต้องการจัดการมนุษย์อย่างเราอะ
ไม่ต้องการพวกมันนะสิฆ่ามันเลย
เออ
ฆ่ามัน
เอ๊ะย่าฉันย่าฉันอยู่ในนั้นน่ะรีบไปช่วยคุณย่าเธอเร็วย่าย่าครับเคนทาโร่มาแล้วเคนทาโร่ไม่ไหวอย่าเข้าไปนะ โอ๊ยร้อนจังเลยอะก่อนไฟมันไหม้เยอะแล้วนะถอยก่อนเหมือนว่าย่าของผมกับพี่สาวจะตายแล้วเพราะว่าพวกมนุษย์น่ะเผาพวกแวมไพร์
เคนทาโร่อย่ามานะออกไปน้องไม่ต้องเข้ามานะออกไปหนีไปแล้ว
นี่คือเรื่องราวของหมาป่าและแวมไพร์ที่พวกมนุษย์นั้นเกลียดฉันจะใส่ร้ายจนกว่าพวกมันจะตาย
ออกไปจากหมู่บ้านเราเดี๋ยวนี้เลยนะตายไปเลย
และตอนนี้นั้นไฟก็ได้ไหม้กระท่อมหลังนี้จนเพลิงมอดไหม้ไปหมดครับย่าเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเดี๋ยวฉันจะเข้าไปช่วยเองนี่มันคุณปู่ของมักกันนี่นะรีบลงไปรอข้างล่างซะเดี๋ยวปู่เนี่ยจะไปช่วยยายแก่คนนั้นเองปู่ของหมาป่าปู่ผมเองครับ
เออมีคนมาช่วยเราแล้วไปกันเถอะค่ะคุณย่าเออไม่ไหวแล้ว
ยายแก่หนังเหนียวทางนี้ออกมาเร็วๆสิ
ไข่วะเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยโอ้ยเกือบตาย
โอเคหรือเปล่าย่า
ผมนึกว่าย่าจะตายแล้วอ่ะเอ้ยย่าเกือบตายจริงๆเลยไม่รู้ว่าใครเข้ามาช่วยขอบคุณนะ
นี่นี่นี่เจ้าหลานชายครับปู่ว่าไงนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมบ้านยายแก่แวมไพร์นี่ถึงโดนไหม้ล่ะฮะโชคดีนะฉันมาช่วยทันเนี่ยถึงยังไงก็ต้องขอบคุณนะที่เข้ามาช่วยนะคือพวกฉันน่ะเกือบตายเพราะว่าสำลักควันไฟพวกมนุษย์นั่นน่ะมันทำร้ายฉันว่าแต่ว่าคนที่ช่วยพวกคุณก็คือคุณปู่ของผมเองครับปู่ครับเราบอกความจริงเขาไหม
นั่นมันหมาป่า
หมาป่าแล้วไงยายแก่ฉันเข้าไปช่วยแกแล้วกันนะพวกเราเนี่ยโดนเข้าใจผิดมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะ
เขาเข้าใจผิดเรื่องอะไรอ่ะเอ้ยฉันไม่อยากยุ่งกับหมาป่านะ
ย่าฟังก่อนนะ
นี่พวกมันมาช่วยพวกเราทำไมเนี่ยย่าไม่ชอบพวกหมาป่าเลย
รู้ไหมว่าพวกมนุษย์น่ะมันปลอมเป็นหมาป่าแล้วก็กินคนแถมยังโยนความผิดมาให้แวมไพร์แล้วก็หมาป่าอีกนี่มันเรื่องจริงเหรอเราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะย่าพวกมันน่ะอยากจะเผาบ้านแวมไพร์ให้เต็มทีเราต้องหนีออกจากที่นี่ไงซะก็ต้องตามตัวให้ได้เฮ้ยจะทำยังไงดีนะดูเหมือนว่าพวกเราจะโดนไล่ล่าซะแล้วจากการเป็นผู้ช่วยไม่มนุษย์มันช่างใจร้ายกับพวกเราจังเลยนะแต่ว่าอย่างน้อยฉันก็โชคดีที่มีนายนะมาร์เกิลกว่านายจะบอกชื่อฉันนายชื่อว่าเคนทาโร่ใช่ไหมแล้วย่าของฉันกับพี่สาวอ่ะฉันไม่รู้ว่าจะให้อยู่ที่ไหนนะสิถ้าไม่ว่าอะไรนะฉันอยากจะให้ย่าของนายแล้วก็พี่สาวของนายเนี่ยมาอยู่ที่บ้านของคุณส้มๆแล้วกันเนาะคือว่าคุณส้มๆเนี่ยเขาเป็นแมวด้วยแหละ
สวัสดีฉันชื่อว่าส้มๆนะฉันเป็นแมวเป้าฉันก็ยืนเคียงข้างหมาป่าอุ๊ยดูเหมือนว่าจะมีใครมานะมาร์เกิล
เธอเนี่ยมีห้องหลายห้องเลยนะไปถามเธอกัน
ว่าไงเพื่อนรักมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าล่ะ
เออเออคือฉันน่ะอยากจะหาห้องพักอะเพราะว่าพวกเราเดือดร้อนมากๆเลยได้หรือเปล่า
เข้ามาคุยข้างในก่อน
ว่าไปนะ
ก็ได้หรอกแต่ว่านายต้องเป็นแฟนฉันนะมีข้อแม้
เอ๊ะให้เป็นแฟน
นะนะไม่งั้นฉันไม่ให้อยู่นะ
อะไรนั่นน่ะข้อแม้ก็คือถ้าอยากให้คนเข้ามาอยู่ที่นี่ก็ต้องเป็นแฟนกับยายนั่นเฮ้ยฉันเป็นแวมไพร์และพวกฉันเนี่ยก็ไม่ยอมหรอกนะชอเพื่อนรักแบบไหนวะแล้วฉันเนี่ยเป็นแวมไพร์ไม่เป็นเพื่อนรักกับหมาป่าหรือไงเกลียดยายส้มๆชะมัดไปดีกว่าโอ้เคนทาโร่รอฉันก่อนสิ
ฉันล้อเล่นนะดูเหมือนว่าเพื่อนนายจะโมโหง่ายจังเลยนะ
นั่นนะสิฉันไม่เคยเห็นเขาโมโหขนาดนี้มาก่อนเอ้ยเคนทาโร่สองคนนี้มันทำแมงทำแมงไว้เฮ้ย
ที่จริงอ่ะฉันเป็นแมวเป้าที่นิสัยดีแล้วก็น่ารักฉันน่ะยอมให้พวกเขาน่ะเข้ามาอยู่ในบ้านฉันแล้วแล้วกลิ่นของเขานะแรงมากเหมือนแวมไพร์เลยพวกเราต่างมี sixth sense บางอย่างคุณย่าคะเราจะมาอยู่บ้านหลังนี้จริงๆหรอไม่อยากไปเลยอยากอยากไม่อยากไปเหมือนกันแหละไปอยู่บ้านกับตาแก่นั่นน่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรแวมไพร์กับหมาป่ามันเคยถูกกันที่ไหนเล่า
ย่าครับถ้าไม่ไปเนี่ยเราก็ไม่มีที่อยู่แล้วนะพวกมนุษย์น่ะมันจ้องจะเล่นงานเราอยู่แล้วนะย่า
อืมอืมฉันเป็นหมาป่าพอได้ยินแบบนี้แล้วก็เกลียดยายแก่ชะมัดเลย
รู้งี้ไม่น่าเข้าไปช่วยเลยนะ
โอ๊ยใครให้เข้ามาช่วยกันล่ะฉันเป็นยายแก่ที่โดนตายในไฟก็ไม่เป็นไร
ดูเหมือนว่าแวมไพร์ที่มีอายุ สองร้อยห้าสิบ ปีและฝูงหมาป่าที่เป็นคุณตานั้นไม่ยอมถูกชะตากันเลย
เอาไงจะอยู่ก็ไม่อยู่แล้วแต่นะฉันไปแล้วพวกมนุษย์มาจับไปก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะ
ย่าจริงๆพวกหนูก็กลัวมนุษย์อยู่นะหนูไปค่ะหนูจะไปอยู่กับคุณลุงเขามีทางเลือกที่ไหนเล่า
เออเชิญทางนี้ค่ะบ้านนี้ยินดีต้อนรับนะดีจังเลยฉันก็นึกว่าจะอยู่กับพวกมนุษย์หมาป่าแต่ว่าอยู่คนละชั้นงั้นเหรองั้นขออนุญาตเข้าไปเลยนะ
แมวเป้าอีกแล้วเอือเหม็นจังเลยย่าก็ต้องขอบคุณเขาแหละแต่จริงๆย่าก็เกลียดพวกแมวเป้าพวกหมาป่าโอ๊ย
ต้องขออภัยนะคุณย่าของฉันน่ะเป็นคนขี้บ่นมากๆเลยฉันไม่รู้ว่าจะแก้นิสัยของคุณยายได้ยังไงนะเสร็จภารกิจเรียบร้อย
คุณส้มขอบคุณนะโทษที่ย่าฉันน่ะเสียมารยาทมากๆเลยก็พวกนายนี่เป็นแฟนกันงั้นเหรอ
ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกจ้าแต่ว่าว่าที่ในอนาคตนะไม่ที่รัก
เออเออคือเฮ้ยนี่ไม่ปฏิเสธด้วยงั้นเหรอเฮ้ยหึงชะมัดเลยอะดูสิ
จะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นแฟนฉันฮะ
เอ๊ะไม่นะยายนั่นก็เป็นผู้มีบุญคุณกับฉันหมอนี่ก็นี่ฟังฉันนะถ้านายน่ะอยากจะเป็นเพื่อนกับยายนั่นหรือว่าเป็นเพื่อนกับฉันเลือกเอาฉันขอตัวแล้วนะหมอนั่นเป็นอะไรของเขานะช่วงนี้เหมือนงอนอะไรฉันไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้ตัวอีกโง่จังเลยนะนายเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้นี่นะคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าคืนนี้นั้นมนุษย์ได้วางแผนการร้ายบางอย่าง
ผมบอกแล้วไงผมจะหาทางทำให้พวกมันน่ะหายไปจากโลกใบนี้ทั้งมนุษย์แวมไพร์ทั้งหมาป่าต้องได้รับการเข้าใจผิด
เอาละทำแบบนี้แค่นี้ก็โอเคแล้วดูสิว่าใครจะเป็นเหยื่อที่ขับรถมาทางนี้แล้วฉันก็จะฆ่าทิ้งแล้วก็โยนความผิดไปให้กับพวกหมาป่าและแวมไพร์แท้จริงนั้นมนุษย์เป็นฆาตกรโรคจิตนั่นเองเพื่อให้ตัวเองพ้นจากความผิดเขามักจะให้โทษแล้วก็ใส่ร้ายพวกแวมไพร์และหมาป่า
อุ๊ยอะไรเนี่ยมารัดฉันทำไมมีอะไรเหรอ
หุบปากไปเลยนะพวกแกถึงเวลาตายแล้ว
เอ๊ะอะไรนะ
ฉันน่ะคือฆาตกรโรคจิตยังไงล่ะนี่แน่ นี่แน่สมน้ำหน้าตายซะ
รุ่งเช้าฆาตกรโรคจิตคนนี้นั้นก็ได้มายังสถานที่เกิดเหตุแถมมันยังเรียกคนนั้นออกมาให้ดูและบอกกับคนว่า
คนดูนี่สิครับนี่มันเลือดจากแวมไพร์ไหลนะแวมไพร์อีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ ใช่ครับดูสิที่คอของเธอน่ะเป็นรอยจุดสองจุดนั่นก็คือรอยกัด
มันอีกแล้วนะเป็นแบบนี้เราต้องล่อมันออกมาเพราะว่ามันน่ะเป็นตัวอันตรายสาเผาบ้านมันไปแล้วมันหนีไปได้มันต้องมีใครช่วยเหลือมันแน่ๆเลยอะ
ชาวบ้านเองก็เริ่มเล่าต่อๆกัน
แวมไพร์มันออกอาละวาดงั้นเหรอฉันกลัวแล้วนะ
จริงเหรอแก
หนักกว่าผีปอบอีก
เอ๊ะพวกเราไม่เคยกินมนุษย์นะอะไรกันเนี่ยโอ้ยเนียนๆก่อนแล้วกันขอโทษนะนะแวมไพร์มันมากัดกินงั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นคะแม่หนูยังสาวๆสวยๆอยู่เลยระวังตัวไว้ด้วยนะวันนั้นมีคนไปเผาบ้านมันแล้วแต่มันยังไม่ตายอะดิพูดมาแล้วก็ฉันไปก่อนดีกว่าฉันกลัวแวมไพร์เอ๊ะมันยังตามล่าอยู่งั้นเหรอแบบนี้ไม่ได้การแล้วต้องรีบไปบอกที่บ้านย่าคะคุณย่าตอนนี้น่ะพวกมันยังตามตัวเราอยู่เลยดูเหมือนมันจะหลอกล่อให้เราออกไปหานะย่า
ให้ตายเหอะ
ให้มันจบเรื่องนี้ไปซะพวกมันเป็นอะไรกันแน่มนุษย์เนี่ยเป็นว่าฉันกับคุณเนี่ยมาทำสัญญาตกลงเป็นพันธมิตรกันดีกว่านะ
ได้พวกเราจะดีกันชั่วคราวนะ
เออเราจะต้องไปกำจัดพวกมนุษย์ที่นิสัยไม่ดีก่อน
ดีจังเลยนะ
นอนหลับก็น่ารักจังเลยนะมักเกิลเนี่ย
เรื่องนี้ไปบอกมักเกิลดีกว่ามักเกิลเอ้าทำไมเธออยู่ที่ห้องด้วยกันล่ะ
เบาๆสิมักเกิลนอนอยู่เขาทำงานหนักนะ
เดี๋ยวฉันค่อยคุยวันอื่นก็ได้อะนะพวกเธอคงเป็นแฟนกันแล้วสินะไปละ
ค่ำคืนนี้ดูเหมือนว่าเคนทาโร่นั้นต้องการที่จะปกป้อง
พวกแวมไพร์และมนุษย์หมาป่าด้วยกัน
เขาจึงตัดสินใจมาเจอฆาตกรโรคจิตคนนี้
นี่แน่นี่แน่เอ๊ะฉันมาแล้วแกน่ะเลิกยุ่งกับครอบครัวฉันได้แล้วแกอยากจะฆ่าก็ฆ่าฉันคนเดียวสิเข้าใจไหมฉันน่ะเป็นคนมองเห็นอนาคตนะแกรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแกทำร้ายพวกเราแล้วล่ะก็นี่พวกแกมีตัวตนจริงๆงั้นเหรอพวกแวมพงแวมไพร์อะไรเนี่ยนะฮะ
เอ๊ะฉันว่าฉันตามหลานฉันมานะฉันรู้ว่าหลานฉันมาที่นี่ฉันก็รู้สึกว่าหลานของเธอเนี่ยเก่งเกินไปละ
มาคนเดียวแบบนี้
ก็แง่ละเขาต้องการปกป้องพวกเรานี่นะรีบไปช่วยหลานฉันดีกว่านะตาแก่นี่เราตกลงเป็นพันธมิตรกันแล้วนะไปกันเถอะโชคดีที่ทั้งสองนั้นตามมาทันดูเหมือนว่าเคนทาโร่กำลังจะโดนทำร้ายอ๋อหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้มนุษย์ใจร้ายทำอะไรหลานของฉันฮะ
เอ๊ะมีคนตามมางั้นเหรอ
ทำไมต้องคอยใส่ร้ายพวกเราด้วยพวกเราไปทำอะไรให้แก
คนมาทางนี้ทุกคนเร็วๆมาดูนี่แล้ว
ในที่สุดแวมไพร์มันก็โผล่มาแล้วไปแล้วพวกเราไปเผามันแล้วแล้วเผามันเลยเผามันเผามัน
อะไรกันเนี่ย
แย่แล้วเราโดนหลอกซะแล้วเราจะทำยังไงกันดีเราจะตายในกองไฟนี่เหรอ
นี่คือแวมไพร์ตัวจริงมันออกมาแล้วฆ่ามนุษย์ฆ่ามันเลยเผา
เผามันเลยไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
สมน้ำหน้าช่วยด้วยนายได้ยินฉันไหมช่วยด้วยมาร์เกิลช่วยฉันด้วยฉันฉันได้ยินเสียงเคนทาโร่
เป็นอะไรเหรอ
เคนทาโร่ตกอยู่ในอันตรายฉันต้องรีบไปช่วยเขาแล้ว <laughs> ไม่มีใครช่วยแกทั้งนั้นตายไปซะ
แน่นอนว่าแวมไพร์และก็หมาป่านั้นมีจิตสัมผัสทั้งสองทำให้เคนทาโร่และมักเกิลเชื่อมต่อกันได้
นายจะทำอะไรครอบครัวของฉันมักเกิลนายมาช่วยฉันแล้ว ไอ้มนุษย์กระจอกคิดว่าแค่ฆ่าคนแค่นี้น่ะฉันไม่กล้าลึงไงนี่แน่นี่แน่ฆ่ามันเลยว้ายตายแล้วคนตายแล้วเว้ยพวกเรารีบหนีกันดีกว่านะไม่อยู่แล้ว
ฉันไปดีกว่า
และนี่คือจุดจบของนาย ถ้านายเองยังดื้อด้านนะ การนั่งเห็นอนาคตขนาดนี้เลยเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันดูอนาคตได้ นั่นแหละคืออนาคตของนาย นายเลือกเอาซะว่านายน่ะจะทำให้พวกเราตายหรือว่านายเองจะตายว่ากี่พันปีพวกนายก็ไม่สามารถกำจัดพวกเราได้หรอกยอมแพ้ไปซะเถอะนะนี่หมายความว่าถ้าฉันไปทำร้ายคนอื่นพวกนายก็จะตามมารังควานฉันใช่ไหมไงซะจุดจบถ้าฉันไปยุ่งกับแวมไพร์ฉันก็ตายฉันไปดีกว่าไม่เอาแล้วเห็นอนาคตตัวเองแล้วก็กลัวจังเลยอะในที่สุดฉันก็สามารถกำจัดมันได้แล้วเป็นเพราะว่าฉันน่ะมองเห็นอนาคตยังไงล่ะแต่ว่านะทำไมฉันถึงมองไม่เห็นอนาคตนายกับฉันล่ะตอนนี้ปัจจุบันคุณปู่คุณย่าของพวกเขาก็น่าจะทะเลาะกันเหมือนเดิม
นายเป็นพันธสัญญากันแล้ว
พี่สาวตัวร้ายของฉันก็คงนอนหลับน้ำลายย้อยส่วนเขาเองตอนนี้ก็คงนอนหลับอยู่ที่นอนใครสักคน
ดูเหมือนว่ามาร์เกิลจะไม่ยอมตื่นเลยนะก็ตื่นได้แล้วเคนทาโร่ฝากข้อความไว้ให้นายนะ
เออเคนทาโร่งั้นเหรอเออ
ฉันลืมบอกไปเลยแหละ
ว่าไงเหรอเออช่วงนี้ฉันเหนื่อยมากๆฉันก็เลยเผลอหลับไปอ่ะเคนทาโร่อยู่ไหนนะเธอว่าไงนะ
จะรีบไปไหนล่ะก็เขาบอกว่าจะไปต่อสู้กับพวกมนุษย์เองไงล่ะ
ทำไมเธอไม่ปลุกฉันตั้งแต่แรกเล่า
ก็อยากจะให้นายพักผ่อนน่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอไม่บอกฉัน
นี่ฉันก็แค่อยากจะให้นายนอนหลับนี่
เฮ้ยนี่ทำไมมาคนเดียวแบบนี้เคนทาโร่ฉันเป็นห่วงนายแทบแย่เลยนะดูเหมือนว่า
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยเอ๊ะ
คือนายตื่นแล้วเหรอมีความสุขดีสินะที่อยู่กับไอ้คมส้มนั่นนะทำไมนายถึงมาคนเดียวแบบนี้ฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยรู้ไหมถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยฉันกับนายคงไม่ได้เป็นเพื่อนรักกันนะสิแต่ยังไงฉันก็เห็นอนาคตของเราสองคนแล้วแหละนายคิดว่าพวกเราเนี่ยคิดอะไรนายคิดอะไรกับฉันฮะส่วนนายเองก็มีส้มๆอยู่ไม่ใช่เหรอมายุ่งกับฉันทำไมน้อยใจชะมัดเลยอ่ะมีคนน้อยใจฉันด้วยเหรอเนี่ยโถ่เฮ้ยทำไมกล้าหัวเราะออกมาแบบนี้ฉันเกลียดนายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคือฉันมีอะไรจะให้นี่หันมาหน่อยสิฉันน่ะมาง้อนายนะ
ไม่ต้องมายุ่งเลยไม่ต้องมาสนใจฉันไปสนใจยายส้มๆนั่น
อุตส่าห์ช่วยเหลือทุกคนว่าเอ้ยอะไรอ่ะดดอกกุหลาบเฮ้ยสวยจังรู้ว่าพวกแวมไพร์น่ะชอบดอกกุหลาบใช่ไหมฉันให้นายแล้วกันนะเพื่อนรักเออคือนายจะบอกว่านายชอบฉันนะสินะชอบแบบเป็นเพื่อนใช่ไหมล่ะฉันยอมเอาดอกไม้ก็ได้แต่ว่านายต้องตัดผมนะไม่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 ถ้านายไม่ตัดผมเนี่ยฉันก็ไม่ยอมเป็นเพื่อนกับนายหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะไม่ไม่
แต่สุดท้ายผมเองก็ต้องยอมให้เขาครับเพราะว่าเขาน่ารักและก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วยตอนจบพวกเราอาจจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้นะไงซะพวกเราก็มาเป็นเพื่อนกันเถอะในที่สุดมันก็จบลงสักทีเนาะพันธสัญญาพวกหมาป่ากับแวมไพร์เนี่ยรักนะเว้ยเออรักเหมือนกันนะเว้ย
โอ้โหเรื่องราวก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ามาดูมิตรภาพลาบก้อยของทั้งสองคนนะสำหรับวันนี้พี่แอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย